ทุกคนดูที่ rank นี่เดี๋ยวฮะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แต้ม เอายังครับคุณวอน
ผมมาเอาอยู่แล้วเฮ้ย
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาวบ้านครับ วันนี้ซีรีส์ Duo กับคุณวอนนะครับ ตอนที่สอง ต้องบอกว่า ไอ ดี เนี้ยผมไปเก็บ rank มาข้างนอกนะครับ นอก stream แล้วก็นอกรอบอะไรต่างๆนะครับ ขึ้น Diamond สำเร็จ แต่ตอนเนี้ยต้องขอสวัสดีแขกรับเชิญของเราก่อนนะ ลืมไปเลย สวัสดีคุณวอนอาร์ซิกหรือว่าวอนแมดดักเรนเจอร์ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ผมกับคุณวอนนะครับ เราจะมาเล่นใน role ที่แบบว่าเป็นตัวเจาะ เป็นตัวช่วยเจาะ คือแบบสาย sup แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะคุณวอน
อือฮึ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 
ทำทุกอย่างเพื่อทีม เททุกอย่างเพื่อทีมทั้งหมดนะ
อืม
ยอมโดรน ยอมเจาะ ยอมทุกอย่างให้เพื่อนทำเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน rank ระดับเนี้ย สี่พันหนึ่งร้อย หรือว่าระดับ Diamond ขึ้นไปเนี่ย จะไหวหรือเปล่า จริงๆ ระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ขึ้นไปเนี่ย เอาจริงใน tracker คนที่ Verify เป็นประเทศไทยเนี่ย มี สิบ กว่าคนเท่านั้นเองนะ คือต้องบอกว่าเป็น high rank แล้วนะครับสำหรับ สี่พันหนึ่งร้อย รับรองว่าตึงแน่นอน เพราะงั้นทุกคนครับ กดหาห้องครับ
จริงต้องเสริมอีกนิดนึงนะ
ครับผม
สมมติว่าเพื่อนคนอื่นเขาเจาะอยู่แล้วอ่ะเราจะมีแผนสองก็คือว่าเดี๋ยวไม่คุณเบิร์ดกับผมอ่ะจะต้องเป็นตัวเจาะตัวหนึ่งเลขตัวหนึ่งคือเป็นตัวกัน flank หรือไม่ก็เป็นตัวที่แบบว่าเล่น
อืม
vertical
อ่าฮะโอเค
เออเล่นเออสมมุติว่าเจอด่านแบบต้องเล่น vertical จริงจ๋าๆอย่างเงี้ยควรทำอะไร
หรือพูดง่ายๆ คือเราหยิบตัวที่เซตมาเพื่อ team play ให้ทีม
ต้อง
โอเค อ่ะ โอเค แล้วกลับไปที่ฝั่งรับ ฝั่งรับอ่ะ เราก็เล่นตัวกันเจาะ โอเคไหม กับพวก smoke หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช่ anchor ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม anchor จัดไป
แต่จริงๆตัว anchor ก็มีหลายแบบนะ แต่ว่า anchor ส่วนใหญ่มันจะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบต้องทำ site ต้อง set site ได้ เออ
อืม ครับ
ใช่อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ช่วยสกรีนจังหวะการเข้าของคู่ต่อสู้ได้ด้วยเฮ้ยจริงๆแอง
หวังว่าเราจะเจอห้องไหมอะ
ผมว่านะยี่สิบนาทีเจอ
อืม ผมก็ว่างั้นนะ
<laughs>
จริงๆ เมื่อก่อนผม เอ็ม อาร์ สามพันสี่ สามพันห้านะ กดดู เอ้ย ไม่ใช่กดโซโล่อะ ยี่สิบนาทีต่ำๆนะ
อืม
แล้วด้วยเขาเรียกว่าอะไร ปัจจุบัน โอเค เจอแล้วครับ <laughs> เอาละท่านผู้ชมครับ Duo Rank กับคุณวอนนะครับผมตอนที่สอง role support ทำทุกอย่างเพื่อทีม จะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วผมว่าแบน Coastline ว่ะ
ได้
ผมว่า Coastline เป็นด่านที่ต่อให้ rework มามันก็ยังเล่นยากนะคุณวอนเห็นด้วยปะ
ใช่ครับผม
มุม angle หลักๆ ฝั่งรับมันก็ยังดูเล่นยากอยู่ดีอ่ะ คือด้วยหน้าต่างมันเยอะแล้วก็พื้นที่มันแคบ
ยากอยู่
จังหวะ angle มุมเล็กๆจากนอก site นี่คือแบบบางทีนี่มองทะลุปโป่งเลยนะ อ่ะ นึกสภาพเราเล่นห้อง
ใช่
Hookah นะครับ ไปห้อยอควาเรียมคนหนึ่ง ห้อยหน้าต่างใหญ่คนหนึ่ง เห็นทั่ว site แล้วนะ โอ้โห คือแบบถ้าบวกกับไปห้อยหน้าต่างเล็กฮูก้าอีกคือแบบ โอ้โห เล่นยากจัดนะครับ ซึ่งตัวที่เล่นกับหน้าต่างดีๆก็จะมีแบ็คเบียร์โอซ่านะครับ แนะนำให้หยิบไปเลยนะ แต่ตอนนี้เรากลับมาที่วิลล่าครับ ไทเชอร์แจ็คเคิล ฝั่งตรงข้ามต้องจริงจังแน่เลยวะคุณนวลดูจากปิง มีร้อยกว่าคนหนึ่ง
ผมว่า
รู้สึกว่าช่วงนี้
แปลก
อืม ดีดอสมันระบาดด้วยใช่ไหม แนะนำให้ปิดแชทนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีแก้นะ
แปลกๆอีกแล้วอะปิงอะทำไมปิงมันสับสนแบบนี้
เขาอาจจะแบบ เล่นกับเพื่อนต่างชาติหรือเปล่า
เป็นไปได้ ไม่ก็เขาก็เป็นแบบโซโล่มาเหมือนกันนะกดมาคนเดียว
อืม
อยากลองของ
จริงๆใช้ อาร์ ซิก Tracker ดูได้นะ ว่าเขากดมาเป็นทีมครบ หรือว่ากดมาแยก สองหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรก็ตามแต่นะครับ
บิลล่ะ
รับก่อน
รับก่อนเฮ้ยอย่างนี้ผมก็สบายแล้วผมก็เล่นนี่เลยมิล่า
อืม มิล่า
อ่ามิล่าโดนแบน <laughs> มิล่าลืม
เอาเวรกรรม
มิล่า ต้นไหนช่วย set site ได้นะ
เฮ้ย ผมเล่นแมสโตดีกว่า
เฮ้ยเมโตได้งั้นผมเยเกอร์อะ
เอ ซี เอส สิบสองเลย
อ่าผมเยเกอร์อะอ่ะเพื่อนช่วยให้อ่าโอเค ก็นี่ก็อีกวิธีคิดหนึ่งนะถ้ามี anchor มาอยู่แล้วอะทีนี้ก็ต้องดูว่าเพื่อนว่าเพื่อนขาดอะไร
อืม รู้สึกว่าทีมเราจะเป็นคนไทยด้วยนะ
ถ้าเขาจะ
ว่าจริงเนี่ย ชื่อคุ้นมากเลย
ไม่จริงคนไทยนะ
อือฮึ จัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวผมช่วยเซตไซต์
ครับผม
แต่ด้วยความที่เป็น เอ ซี เอส สิบสองนะทุกคน กระสุนเหลือเฟือ เหลือเหลือเซตไซต์อะ โอเค เพื่อนทำแล้ว โอเค ตอนนี้ทำเป็น line of sight
Op four has located a bomb. Get ready.
ผมได้โดนในไซต์หนึ่งลำ
เก้าศูนย์มีคนค้ำปะ
เดี๋ยวผมเอากล้องไปติด เก้าสิบดีกว่า เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
คุณรอน อะไรอะ อะไรอะ
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์เร็ว
ด้านล่างด้านล่างคุณรอน
ข้างล่างเหรอ
ใช่
เมนไม่มีคนค้ำ
อืมมันปาแฟนอัดผม โอ้โห ถอยก่อน ตอนนี้ ไปเล่นเบลละ ปาแฟนออกจากข้างล่างไนตี้
อย่านะมาเก้าศูนย์ดูกล้องให้หน่อย
ผมดูอยู่ น่าจะ landing แถวๆหัวหมา landing ดันมาชิด ดันมาชิดคุณวอน ล้มละ สวย อุ้ยมันตีฝั่งนู้นเพียบๆเลย ผมดูกล้องให้อยู่นะ ดันมา กล้องแตกคุณวอน
โอ้ไม่ตายสแนปยิง
คุณวอนดูกล้องให้ผมได้ปะผมปาดเอง
ดูอยู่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 
มาไงปะ
One study.
กล้องแตกไปแล้ว
Study balcony.
โอ้โหนอนรอ
โอ้
Let's try.
อืม รออย่างงี้เหรอ
โอ้รู้เสียงด้วยว่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดสุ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 ดจริง เอาแล้ว
เอาวะ เอาวะ เจอของจริงซะแล้ว
เอาแล้วเจอของจริง
เอาแล้วไง จะบอกว่า อี พี ที่แล้วเราฟุกอย่างนั้นเหรอ เล่น iron sight เก็บเสียงก็ win ได้เงี้ย อืม รอบนี้ เอาตัวอะไรมากันดีวะ ผมว่าวาคิลี่ไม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 ่มิว เยเกอร์ ลูกซอง
ใช่
ปั๊มเข้าให้เลย ค้ำเก้าศูนย์แน่นๆ
มามา
ผมมี เอ่อ แจม เอ้ย ไม่ใช่แจมดิ เอ ดีเอสตรงเก้า
โอ้เอาบ๊อบไวมา
ตรงเก้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ my god
ได้อยู่
Op four has located the bomb.
เสื้อโล่มา
เอาเช็ด เอาเช็ด เออ
Ten seconds remaining. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
ผมว่าเขาน่าจะบุกทางเดิม เน้นตีฝั่งโทฟี่เป็นหลักอะ
ไม่ไม่เข้า ดูดิโคตรโหดโหดจริง
ไอ้เหี้ยทีมมันโหดจังวะ
โหดทั้งทีมน่าจะมาตีห้าที่ดูค่าทั้งนั้น
เดี๋ยว อัมรู้รัด ได้ตัว อ๋อนอนยิงถามจริง หน้าประตูแล้วคุณวอน
โอ้โห โอ้โห
มันโถมเราชุดเดียวหายเลยวะเออ
โอ้ my god
เอ๋ ไม่ไหว
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ยอมอ่ะ โอ้
ทีมแม่งโหดจัง <laughs>
แต่ขอเอายังไง มันอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยน่ะแต่เพื่อนที่ตายแต่แรกมันไม่ได้บอกอะไรเก้าเก้าศูนย์ก็โอ้
จริง
คนย้ายไซส์เปลี่ยนเป็นกับดัก
เราไปโทฟี่ไหม
เพื่อจะยอมย้ายปะล่ะ
กับดักกับดัก นี่แล้วกันอีล่าช็อตตี้เหรอ น่าสนใจ โทฟี่ไหม โอเคเพื่อนไม่ยอม อยากย้ำ
ตามนั้น
อี พี นี้น่าจะเกมเร็วว่ะคุณวัน
เร็วจริง เพราะว่าประเด็นคือเพื่อนเราอีกอีกสองคนที่เหลือไม่ใช่ไวจริงนะอีกสองคนเขาเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเออนั่นแหละ
จริง คือตายก็
ยืนใช่ก็ปล่อยเลยอะ
ไม่ก็ไม่น่าบัก
คือปล่อยปล่อยไม่เลยอะ
ปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์ ก็แบบเสียไว้ตั้งแต่ต้นเกม น่าจะไปดักเขาแล้วนะจริงๆอะ ไปดักเขาแต่ว่าโดน โดนหลังบาร์
ไม่หรอกประเด็นก็สุดก็ย้ายออกมาไม่มีกล้องก็ไม่พอหรือว่าจุดจุดจุดที่เขาน่าจะเข้าไว้ก็ไม่บอกอะไร
ผมได้โดนสองลำ
เรื่องเล็กน้อย โอเค
โดนแรกเขาก็ไม่ได้แบบเหลือเยอะขนาดนั้นนะ
โดนสอง ใช
เขาน่าใช้เฟซเช็คแล้ว
่
เย่เย่
Ten seconds left. Five seconds.
อยู่ไกลขอเอามาแล้วเนอะ
พี่พี่บวยเหรอพี่
อ๋อชื่อมิกครับ
เอ้ย แอม
อ้าวไมโครบูท ไมโครบูท ลดก่อนลดก่อน
พี่พี่ทำคลิปอยู่หรือเปล่า
อ่าไม่บอก <laughs> กักด้วยโอ้ย
อยากออก YouTube พี่สักทีสักที
แมวกด
สักครั้งก็ยังดี
อะไรนะ
อยากออก YouTube ช่องพี่อ่ะ
อ๋อได้เลยห้าสิบทูโอเคปะโอนมาเลยวันนี้อัพเลยอะ ขอห้าสิบทูอะเดี๋ยวแจกเบอร์ ขอพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พร้อมเพย์โอเคปะ ห้าสิบบาท อัพเลยวันนี้ลง YouTube เลย หิวตังค์จัด
ดันดันไปรุมหมดเลย
ตาดี้รีเพลตัวหนึ่ง
เออ
ตาดี้รีเพลตัวหนึ่ง
เออ
Be advised, Op four has located a bomb.
มันรู้ด้วยว่าผมอยู่เนี่ย
ผมไม่ตายเข้ามาแล้ว โอ้
Friendly operator remaining.
เข้าไฟหมดแล้วอ่ะ
ดูดิ วอน คุณวอน
ฮะทำไมมันยิงกันนะ
มันยิงกดมาเลยวะ
มันยิงกันนะมีกล้องเหรอ
น่าจะมีปะ
Bomb defuser in place.
โอ้โห มันยากเลยวะ
หรอ
เชื่อที่มันโหดจังไหม
มันคมมากเลย คอนเทนต์ไปพี่คอนเทนต์ไป
โอ้โห
แล้วประเด็นคือไอเนี่ยมัน วิ่งอ้อมมาเลยนะเว้ยตอนแรกมันอยู่ตรง
All friendlies were eliminated.
เก้าศูนย์จ้ะมันวิ่งอ้อมมาตรงเนี้ยแล้วมายิงเว้ย
Mission failure.
<laughs> อะไรอ่ะ
เขายิงอันเนี้ยคุณวอน อะไรนะ อิมระเบิด Impact ของโซเฟียข้างบนอ่ะ เห็นไหมตรงสองแผ่นที่ผมยืนอ่ะ
เออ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 
แล้วก็ตามด้วย concussion อัดผมตรงนั้นอ่ะ
มันแฮกปะเนี่ย
เออ มันรู้ดีจังอ่ะ
ประเด็นคือรู้จุดนะ ตรงนั้นมีโดรนปะวะ ตรงหัวหมา ตอนแรกมันยิง Impact แล้วก็ตามด้วย concussion เข้ามา เฮ้ย
แปลกๆว่ะ
โอ้ เออพี่เปิดจุด แล้วผมรู้แล้วฝั่งนั้นใคร
ใครครับ
เอ้าเหรอ
ตัวโหดใช่ไหม เชื่อเกมไวจัด <laughs>
Use your drone to locate a bomb.
เอาละทุกคน คุณวอนครับ เราจะไปดันยังไงดีตอนนี้ ถ้าจอดเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งปะ
นานแล้วที่ผมไม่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 รู้สึกใจฟรี
ผมหยิบเติมไม้มาผมน่าจะหยิบ ใจฟรี <laughs> What do you mean? <laughs>
โอ้โหดจัด เออเออตีไหนอะได้หมดนะ
Ten seconds to go.
ตีฝั่งหัวหมามา มา เราจะทำหน้าที่เป็น anti frag
ได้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  ได้ได้ได้ไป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 
Five seconds to go.
<coughs> สองคนพอ โอเคปะผมมีโดนเซฟโทฟี่
โอเค
เจาะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ว่าดันโซนนั้นได้เปล่า
Mission is to locate and defuse a bomb.
Duo Duo
เออสวย สวยค เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะอันเนี้ย
ผมชื่อมิกนะครับ
กดกดกดแบนทวิตผมอะ ผมโดนแบนแชทมาหลายปีแล้วนะพี่
ต้องถามตาท็อปอะพี่ไม่ได้แบน
อ้าว
หมดแบนเลย
ผมขอโทษพี่วันนั้นผมโดนแบนเลยอะ
เฮ้ยเอาแล้วนะ
โอ้ โอ้ จังหวะที่ผมปาแฟนมันเดินออกมาหรอวะ พระเจ้าจอร์จ
ยังรออยู่เลยเนี่ย
You have located a bomb.
โอ้โห
<laughs> ยังไม่ทันได้เหยียบข้างในเลย โอ้
อ๋อ
โอ้ โอ้ โอ้
We have been
จีจี
ยอมว่ะ
จีจี
ว่ากดกดกดกันไหมครับ
เอาเอาเลยครับเอาเลยผม เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปเล่น Ready or Not อยู่ เกมใหม่ จี จี ครับ จี จี
จีจีครับพี่บวยผมอยากออกคลิปพี่อ่ะ
ก็บอกว่าห้าสิบทูเดี๋ยวลงเลยวันนี้
โอ้โห
<laughs> โอ้ โอ
เอ่อ
้ เออ ล่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอของจริงว่ะเจอของจริงบอกเลย
จริง โอ้โห จังหวะ เขาเป๊ะจัดเลยเนาะ
ไม่แล้วแอนิเมชันเขาคือเนี้ยบจัดเลยเว้ยโหช็อตผมเออผมไม่คิดว่ามันจะแบบว่ากดลุกแล้วแบบว่าเว้าต่อได้ทันที
โคตรเนียบอะ
โอ้โหมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งรู้
ใช่ใช่ใช่ มันลุกแล้ววอลต่อเลยเลย โอเคฮะท่านผู้ชมครับ จบกันไปแล้วนะสำหรับ อี พี นี้ต้องบอกว่า เละเป็นขี้ timing timing rank rank เกมแรกด้วยใช่ไหมคุณบอล ไม่อยากอ้างนะ โอเคปะถึงแม้จะก่อนหน้านี้วอร์มมาแล้ว
เออ
โอเคปะสู้ไม่ได้จริง นะครับ
ครับ
เกมไวจัดทุกคน ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยวมา Duo ใหม่ในรอบหน้านะ ใครมี challenge แบบไหนให้พวกเราเล่นนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ ผมก็อ่านมาละ challenge บางคนบอกว่า hip fire หน่อยพี่ อันนี้ขนาดไม่ hip fire นะทุกคนเห็นไหมยังเละได้ขนาดนี้ hip fire ไม่ต้องสืบนะว่าเละขนาดไหน โอเคไหมเอาแบบว่าพี่เล่น low หน่อยเล่นตัวนั้นตัวนี้แบบนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่เกินความสามารถนะต้องบอกงี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมกับคุณวอนแม่ดักเรนเจอร์หรือว่าวอนอาร์ซิงนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอ้
I'm not dropping down, no, my pockets grown. You can't stop the show, so get fucking up.
เละ
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't